ของมันต้องมีของมันต้องมี รู้เรื่อง
รับทำพื้นสนามกีฬา พื้นสนามบาสเก็ตบอล พื้นสนามแบดมินตัน พื้นสนามเทนนิส พื้นสนามฟุตซอล รวมถึงพื้นอีพ็อกซี่ พื้นพียู กันซึมดาดฟ้า พื้นโรงงานทั่วไป โดยช่างในตำนาน
มันเจิด มันเจิดของมันต้องมี ไม่ใช่เชียงใหม่ ไม่ใช่เชียงราย แต่ใช่เลย แต่ใช่เลย สุดยอด งามแท้งามหลาย เห็นแล้วปิ้ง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 ของมันต้องมีของมันต้องมี ของมันต้องมีของมันต้องมี